ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้านหลังแล้วนะครับแต่ผมก็จะพูดต่อขอพูดต่อว่าขอพรอย่างไรให้ประสบผลสำเร็จโดยเฉพาะการขอหวยการขอหวยจุดขอหวยเนี่ยทำยังไงถึงจะได้ผลหรือว่าอยากจะได้3ตัวตรง2ตัวตรงอะไรก็ว่ากันไปนะแต่จะมีหลักการดังนี้อันนี้นะครับผมจะย้ำให้ทุกคนได้รู้ก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งผมปฏิบัติแบบนี้มานานแล้วก็เลยอยากจะเอามาเผยแพร่อยากจะเอามาพูดให้ทุกคนทุกท่านได้ลองปฏิบัติตามซึ่งผมได้เขียนเป็นหัวข้อขึ้นมาอยู่10หัวข้อเดี๋ยวผมจะขออ่านให้ดูให้ฟังกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับการขอพรวัตถุมงคลเนี่ย1เราต้องมีวัตถุมงคลที่เป็นของแท้เท่านั้นนะของแท้ยังไงคุณพระศิลป์ของแท้จำเป็นต้องจากวัดเจดีย์ไหมไม่จำเป็นครับของแท้นะครับแล้วแต่วัดใดวัดหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาที่ผ่านพิธีกรรมแบบยิ่งใหญ่และเราศรัทธาในวัดนั้นๆนะแต่จะวัดไหนก็ตามนะครับไม่ในความรู้สึกผมนะ จะไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าวัดต้นกำเนิดของไอ้ไข่ใช่ไหมครับผม ซึ่งนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยผมจะเอาวัตถุมงคลของวัดเจดีย์เนี่ยมาให้ดูนะทุกสิ่งทุกอย่างคือจะเน้นของวัดเจดีย์ ข้อที่2นะครับ มาเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลของปลอมบูชายังไงขอพรยังไงย่อมไม่เกิดผลแน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนเรากราบไหว้ของที่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกฉะนั้นการที่เราจะสื่อถึงวัตถุมงคลขอดวงขอโชคขอลาภไม่มีทางที่จะสำเร็จหลายคนบูชาของปลอมแล้วประสบผลสำเร็จบ้างโดนหวยบ้างอาจเป็นเพราะว่าจิตของคุณเนี่ยศรัทธาในตัวของไอ้ไข่จิตเนี่ยสื่อถึงไอ้ไข่มากๆนะก็เลยเป็นจิตพลังแรงกล้าสื่อถึงไอ้ไข่แล้วทำให้เกิดผลนั่นเองนะ โอเคนะครับข้อ1ผ่านไปข้อที่2หมั่นดูแลหิ้งพระ ให้มีความสะอาดให้มีความเรียบร้อยให้ล่มลื่นให้มีของครบอยู่ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอพูดง่ายๆดูแลหิ้งให้สม่ำเสมอหิ้งมีอะไรบ้างนะผมจะยกตัวอย่างหนึ่งเลยคือหิ้งพระ นะหิ้งพระพระพุทธรูปของเรานะครับ ในเรื่องของเนี่ยเราก็ต้องทำบูชาให้ท่านได้ เขาเรียกว่าอะไรสมบูรณ์แบบให้มากที่สุดเพราะบางคนหลายคนไปหลงบูชาเอาไอ้ไข่มาหวังว่านะครับหวังว่าอยากจะ เอาโชคกับลาภกับไอ้ไข่อย่างเดียวนะบูชาไอ้ไข่ซื้ออะไรก็มาถวายไอ้ไข่จนลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในบ้านเรือนเราก็คือหิ้งพระพุทธรูปของเรานั่นเองนะอันดับแรกนะครับเคลียร์นะหิ้งอันที่สองนะครับเราควรทำความสะอาดนะดูแลหมั่นรักษาหิ้งของเทพต่างๆที่เราบูชาอยู่บางคนอาจจะบูชาเทพองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จบางคนอาจจะบูชา ท้าวเวสสุวรรณนะครับเทพแห่งการบันดาลพรความสำเร็จความร่ำรวยเน้นในเรื่องของมหาเศรษฐีและช่วยป้องกันหลายๆสิ่งพูดผู้ผีปีศาจป้องกันปีชงหลายๆอย่างเราบูชาหิ้งเทพให้เรียบร้อยบางคนมีองค์พญานาคมีนั่นมีนี่นะโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดูแลหิ้งไอ้ไข่นะเราต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะแล้วก็มาดูแลมาอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับข้อต่อไปเลย ข้อที่3นะ หมั่นทำบุญ ทำไมผมถึงว่าหมั่นทำบุญการที่เราจะได้โชคลาภขึ้นมาในการที่เราเกิดมาชีวิตนี้บางคนมีโชคลาภเฮ้ยซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ร่ำรวยได้ก็โดนดวนเฉยเลยนะผมซื้อมาเป็น100ใบ600ใบ60ใบ6ชุด ไม่โดนเลยนะทำไมล่ะเพราะว่าบุญของคนเราเนี่ยทำสะสมมามันไม่เหมือนกันนะการที่เรามีโชคมีลาภเนี้ยผมจะบอกได้เลยว่ามันเกิดขึ้นเพราะบุญเก่าของเราที่สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติอาจจะชาติที่108 109เราไม่สามารถรู้ได้แต่มันมาสำฤทธิ์ผลณชาตินี้นะฉะนั้นนะครับเราต้องหมั่นทำบุญอย่าหยุดหรือว่าอย่าหย่อนในการทำบุญเมื่อเราหย่อนในการทำบุญมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอาจจะแบบว่า เจออุปสรรคบ้างนะมีสิ่งนั่นมีสิ่งนี้เข้ามากระทบบ้างแต่ถ้าสมมุติว่าเราหมั่นทำบุญเนี่ยบุญของเราจะเพิ่มขึ้นนะสิ่งดีๆก็จะเพิ่มสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะมันก็เลยจะเพิ่มขึ้นระดับพอเพิ่มขึ้นบุญเราเยอะปุ๊บมันก็เลยมีบารมีเราก็เลยมีสะสมบุญเนี่ยสามารถสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เยอะกว่าท่านก็จะบันดาลพรให้เราได้ง่ายๆขึ้นนะครับโอเคนะ ในข้อต่อไปนะครับคือข้อที่4นั่นเองข้อที่4ผมเขียนว่าขอหวยนะครับต้องจุดธูปวันไหน ถ้าสมมุติว่าเราจะจุดธูปบางคนอยากจะจุดธูปขอพรกับไอ้ไข่นะเราจะจุดวันไหนบางคนอาจจะเขียนเป็นตัวเลขมาเป็นตัวเลขใส่พับใส่กระดาษปุ๊บเราจะจับเสี่ยงดวงวันไหน บางคนเขียนตัวเลขใส่ปุ๊บฝันเอาใส่ใต้หมอนแล้วฝันถ้าฝันดีก็จะเสี่ยง มันแล้วแต่เคล็ดลับของแต่ละคนแต่ผมจะแนะนำอย่างนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวเราต้องจุดหรือว่าขอพรขอจุดหวยเนี่ยในวันเกิดของตัวเอง นะในวันเกิดของตัวเอง ใครเกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะก็จะดีและอีกวันหนึ่งที่ควรที่จะขอหวยคือวันพระนั่นเองนะวันพระนี่น่าจุดได้นะครับจุดได้เพราะว่าเป็นวันมงคลเป็นวันดีๆวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเลยแหละนะครับผมอ่ะโอเคข้อต่อไปนะครับคือข้อที่5เดี๋ยวจะว่าผมพูดยาวเกินไปเดี๋ยวจะสรุปสั้นๆนะข้อที่5นะเขาบอกว่าขอตอนจิตว่าง ในการขอหวยในการขอพรในการขอโชคขอลาภเราอยากจะสำเร็จเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราควรที่จะขอพรระหว่างที่จิตของเราว่างจิตของเรานิ่งจิตของเราใสใสใสมากๆแล้วเราค่อยขอพรถ้าจิตเราหม่นหมองกำลังเครียดอยู่กับครอบครัวกำลังด่าลูกด่าผัวด่าอะไร ก็ว่ากันไปนะแล้วเราก็มาขอพรฉะนั้นจิตเราไม่ว่างฉะนั้นเราขอพรการที่จะสื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังขอพรเนี่ย มันก็ลำบากนะฉะนั้นทำจิตให้ว่างที่สุดแล้วค่อยขอพรนะต่อไปนะครับมาเข้าในเรื่องของการจุดธูปเลยนะการจุดธูปนะครับอันดับแรกในการขอพรเนี่ยเราควรที่จะไปจุด ธูปอาราธนานะครับพระพุทธศาสนาเราก่อนนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของเราก่อนเราควรที่จะไปจุดธูปจุดเทียนที่หิ้งพระของเราก่อนนะ จุดธูปจุดเทียนถ้าใครไม่สะดวกในการจุดธูปเราก็ควรที่จะ ไปกราบไหว้ท่านก่อนนะแล้วค่อยมาที่หิ้งไอ้ไข่นะพอเรามาถึงที่หิ้งไอ้ไข่แล้วปุ๊บ อันดับแรกเลยนะครับเป็นสิ่งใหม่ๆเลย เราควรที่จะนะครับหันหน้าไอ้ไข่นะหันหน้านะไม่ใช่หันหิ้ง หันหน้าไอ้ไข่ไปทางวัดเจดีย์ ไปทางทิศของเขานะไอ้ไข่อยู่วัดเจดีย์อยู่ภาคใต้ผมอยู่ที่อีสานผมก็ต้องหันลงไปทางทิศใต้ใช่ไหม คนที่เหนือคนอยู่เหนือก็หันไปทางทิศใต้ ก็ต้องหันไปทางทิศวัดเจดีย์นั่นเองเพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ช่วยเราอาจจะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองข้อต่อไปครับข้อที่8นะวันที่เราขอพรหรือว่าวันที่เราจุดหวยวันที่เราจะขอหวยเนี่ยเราควรบอกไอ้ไข่ก่อนนะบอกไอ้ไข่แล้วมีของมาให้ไอ้ไข่ด้วยอย่างเช่นของที่เราจะมาไหว้อย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นมีน้ำแดง นะมีน้ำแดงมีขนมมีอะไรให้เรียบร้อยนะเพื่อที่จะให้เขามาและพร้อมที่จะช่วยเหลือเราพร้อมที่จะให้โชคให้ลาภพร้อมที่จะให้พรนั่นเองนะมาต่อไปนะครับ ต้องบอกด้วยนะครับข้อที่9เขาบอกว่าต้องบอกด้วยว่าถ้าเราโดนถ้าเรามีโชคมีลาภนะถ้าสิ่งนั้นสิ่งนี้สำเร็จ จะให้อะไรเขาเรียกว่าคำบนนั่นเองคำบนบานนั่นเองเราต้องเอาคำบนบานเนี่ยไปให้เขาด้วยนะถ้าเราอยากได้เขาเรียกว่า ขอในสิ่งใหญ่ๆนะเราก็อาจจะมีอะไรพิเศษให้เขาหน่อยถ้าเราขอในสิ่งเล็กๆอ่ะอันนั้นก็โอเคตามกำลังไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมขอนะผมขอให้วันเนี้ยผมได้เงิน ลาภลอยเข้ามาเนี่ยเฉยๆเนี่ย1 ล้านบาท100,000 บาทนะแต่ว่าถ้าสำเร็จเดี๋ยวจะซื้อ น้ำแดงถวายจะซื้อขนมถวายนะครับมันก็ลำบากนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้มัน balance กันด้วยต่อไปนะครับข้อที่สุดท้ายคือข้อที่10นั่นเองนะข้อที่10เขาเรียกว่าเมื่อนะครับเมื่อสำเร็จแล้ว เราต้องรักษาสัจจะวาจาของเรา ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราประสบผลสำเร็จแล้วเราไม่ทำตามหรือว่าไม่แก้บนนั่นเองนะไม่แก้บนไม่เอาของมาถวายตามที่พูดตามที่คุยไว้ ครั้งหน้านะครับโอกาสที่จะสำเร็จ น้อยมากเขาจะไม่ค่อยช่วยเราเพราะว่าเราไม่รักษาสัจจะเพราะไอ้ไข่นี่เป็นคนที่รักษาสัจจะมากเป็นคนที่ชอบในการรักษาสัจจะชอบคน take care ชอบเวลาเรามาพูดคุยมีของเล่นก็เอามายิงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมเคยแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะถึงไม่เกิดในเรื่องของโชคลาภไม่เกิดในเรื่องของการจุดหวยการถูกเลขถูกหวยไม่เป็นไรขอให้มันเกิดในสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะมีสิ่งดีๆเข้ามามีคนรักคนไข้นะจากสิ่งที่เราไม่เคยได้เฮ้ยกลับมาได้นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาล้วนๆแต่ผมจะบอกไว้อย่างนี้นะครับถ้าเราได้วัตถุมงคลมาปุ๊บเนี่ยเราหวังอย่างเดียวว่าจะได้โชคได้ลาภแล้วเราก็ขออย่างเดียวหวังอย่างเดียวเฮ้ยผมต้องได้ฉันต้องได้ฉันจะเอาให้ได้ฉันจะขอให้ได้สุดท้ายนะครับคนที่ทุกข์ที่สุดคือเราใจของเรานะครับทุกข์ที่สุดฉะนั้นบูชาวัตถุมงคลให้เป็นนะครับใจต้องว่างยังไงเราก็บูชายังไงของเราก็ศรัทธานะฉะนั้นนะครับขอแค่เป็นของแท้เราก็บูชาท่านต่อไป สิ่งโชคลาภจะเกิดขึ้นเองเมื่อถึงจังหวะดวงชะตาของเราผมบอกได้แล้วว่าบุญเก่ากรรมเก่าของเราที่เราสร้างมาพร้อมที่จะมาสนองแค่รอให้ถึงจังหวะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำบุญทำกุศลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นการที่โชคลาภนั้นการที่ลาภลอยบุญกุศลก้อนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นไวนะทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมพูดมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่มารับชมผมติดตามผมได้ศึกษาในวัตถุมงคลเหมือนกันกับผมยิ่งผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ศรัทธาในวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์แบบเต็มร้อย นะทุกคนเคยติดตามผมน่าจะรู้ว่าผมศรัทธาขนาดไหนผมศรัทธาแล้วทำให้ชีวิตของผมดีขึ้นศรัทธาแล้วทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นจิตใจดีขึ้นนะมีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายมีโชคมีลาภบ้างเล็กน้อยแต่นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่มีสิ่งทุกข์ใจมันก็มีเล็กๆน้อยเข้ามานะครับเพราะชีวิตคนมันต้องมีสิ่งดีและไม่ดีเข้ามาอยู่ที่การรับมือของเรานะครับการรับมือของเราวิธีคิดของเราว่าเราจะคิดยังไงเราจะหาวิธีการแก้ไขยังไงให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นนะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ผมพศินนะครับขอนะครับจะขอจบรายการนะครับในคลิปนี้ในหัวข้อเรื่องว่าขอวัตถุยังไงให้เกิดผลโดยเฉพาะขอหวยยังไงให้เกิดโชคเกิดลาภนะสุดท้ายนะครับผมก็ขอพรนะครับจากไอ้ไข่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะในคลิปนี้โดยเฉพาะไอ้ไข่ใครที่ศรัทธาในตัวของไอ้ไข่ขอให้คำขอพรของทุกคนทุกท่านนั้นจงประสบผลสำเร็จนะคิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาขอให้ไอ้ไข่สื่อกับทุกๆคนได้ขอให้ไอ้ไข่เนี้ยส่งเขาเรียกว่าส่งของขวัญให้กับทุกๆคนที่ศรัทธานะฉะนั้นนะครับผมก็มีแต่สิ่งดีๆที่จะมามอบให้นะฝากด้วยนะครับฝากด้วยอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยผมมาทำคลิปเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้ศึกษาเนาะก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นขวัญและกำลังใจในการสร้างคลิปผลิตคลิปดีๆต่อไปสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรผมก็จะมาบอกแต่คลิปหน้านะครับผมจะมาพูดในเรื่องของ นี่เลยนะครับ ข้อห้ามในของที่ห้ามถวายไอ้ไข่มีอะไรบ้างของที่ควรที่จะถวายไอ้ไข่มีอะไรบ้างกดติดตามคลิปไว้นะครับรับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมประสิทธิ์อินดี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม